คุณผู้ชมคะภายใต้สถานการณ์ที่โควิด -19 ระบาดแบบนี้ต้องบอกว่าทุกสาขาอาชีพโดนผลกระทบไปหมดนะคะไม่เว้นแม้แต่คณะลิเกค่ะอย่างล่าสุดเบ็น ศิวกรเองเนี่ยเขาออกมาแสดงลิเกผ่านการไลฟ์แล้วก็วอนให้บรรดาแม่ยกที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะสามารถช่วยเหลือสนับสนุนพวกเขาได้ด้วยการตบรางวัลจากพวงมาลัย
ค่ะ
ผ่านการโอน
เออ่ไฮเทคซะด้วย
iBanking นี เราต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ซึ่งวันก่อนนักแสดงอารมณ์ดีหนึ่งก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยก็ได้ไปร่วมแสดงนะคะ สร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน พร้อมกับโอนค่าพวงมาลัยสนับสนุนอีกด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหาทางออกที่ดีนะ ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเราอาจจะเบื่อ อยากจะดูลิเกก็สามารถรับชมผ่านทางออนไลน์แบบนี้ได้
อืม ค่ะ
และยังสร้างรายได้ให้กับคณะลิเกได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติคืออยู่บ้านต่างคนต่างอยู่นะ
เออนะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน
เออ เออแต่ว่าใจส่งถึงใจด้วย iBanking จ้ะ
ถูกต้องจ้ะ
ส่งไปเลยจ้ะนะคะ